ไบค์คลับยินดีต้อนรับสู่ช่องไบค์คลับช่องที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะทุกรูปแบบจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือรบรถถังหรือแม้กระทั่งอากาศยานรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารและเชิงพาณิชย์สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาและผู้ใช้งานเฮลิคอปเตอร์ชั้นนำของโลก ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความเร็วความแม่นยำและบทบาทสำคัญในภารกิจทั้งในประเทศและระดับโลก เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกามีอยู่หลากหลายรุ่นที่ถูกใช้งานในกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ โดยแต่ละรุ่นก็จะมีความสามารถและจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย หนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ UH-60 Black Hawk ซึ่งถูกพัฒนาโดยบริษัท Sikorsky Helicopter รุ่นนี้ถูกนำมาใช้งานตั้งแต่ปี 1979 และถูกปรับปรุงเรื่อยมาเพื่อให้ตอบสนองต่อการรบที่เปลี่ยนแปลงไป Black Hawk มีความสามารถในการบรรทุกกำลังพล อุปกรณ์และแม้กระทั่งปฏิบัติภารกิจลำเลียงผู้บาดเจ็บ มีระบบอาวุธที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ เช่นปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือจรวดนำวิถี นอกจาก Black Hawk แล้วสหรัฐอเมริกายังมีเฮลิคอปเตอร์รุ่น AH-64 Apache ซึ่งถือเป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก พัฒนาโดยบริษัท Boeing AH-64 Apache ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินโดยเฉพาะ ด้วยอาวุธทันสมัยเช่นปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร จรวดนำวิถี Hellfire และระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของกองทัพเรือสหรัฐก็มีเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถพิเศษในการลาดตระเวนและค้นหาใต้น้ำ เช่น MH-60R Seahawk ซึ่งพัฒนามาจาก Black Hawk โดยดัดแปลงให้เหมาะกับการใช้งานทางทะเล เช่นการตรวจจับเรือดำน้ำการขนส่งยุทโธปกรณ์ระหว่างเรือ การช่วยชีวิตในทะเลและยังสามารถทำหน้าที่เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีได้อีกด้วย สำหรับกองทัพอากาศก็มีเฮลิคอปเตอร์รุ่น HH-60G Pave Hawk ที่ใช้ในภารกิจช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากสนามรบ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล โดยมีระบบป้องกันตัวที่ทันสมัย และสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากการใช้งานในด้านการทหารแล้ว สหรัฐอเมริกายังมีเฮลิคอปเตอร์สำหรับภารกิจพลเรือน เช่น Bell 407 Bell 429 หรือ Sikorsky S-76 ที่ถูกใช้งานในด้านการแพทย์การค้นหาและกู้ภัยรวมถึงการขนส่งบุคคลระดับสูงอีกด้วย ราคาของเฮลิคอปเตอร์แต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์ และประเภทของภารกิจโดยตัวอย่างราคาคร่าวๆเช่น UH-60 Black Hawk ราคาประมาณ 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 770 ล้านบาทไทย AH-64 Apache ราคาประมาณ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,285 ล้านบาทไทย MH-60R Seahawk ราคาประมาณ 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,030 ล้านบาทไทย HH-60G Pave Hawk ราคาประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,470 ล้านบาทไทย Sikorsky S-76 ราคาประมาณ 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 478 ล้านบาทไทย Bell 429 ราคาประมาณ 8 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 294 ล้านบาทไทย ราคาที่กล่าวมานี้เป็นเพียงราคาประเมินเบื้องต้นเท่านั้น หากมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษหรือระบบทางการทหารเพิ่มเติม ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เทคโนโลยีของเฮลิคอปเตอร์อเมริกายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ ปัจจุบันกองทัพสหรัฐกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่ใช้ระบบการบินแนวตั้งแบบขั้นสูง เช่นโครงการ Future Vertical Lift หรือ FVL ที่จะเข้ามาแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าหลายรุ่นในอนาคต ตัวอย่างเช่น Bell V280 Valor ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเอียงปีก Twin Rotor คล้ายกับ V22 Osprey โดย V280 มีความเร็วที่สูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป และสามารถบินในระยะทางที่ไกลกว่า ทำให้สามารถสนับสนุนภารกิจทางทหารในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ของอเมริกาไม่ได้เพียงแค่มุ่งเน้นในด้านการรบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความปลอดภัยความสะดวกสบายและความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ที่ยากต่อการเดินทาง โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ด้วยนวัตกรรมที่ก้าวล้ำและการลงทุนในเทคโนโลยีทางทหารอย่างต่อเนื่อง ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกายังคงครองความเป็นผู้นำในด้านอากาศยานแนวตั้ง และยังเป็นตัวเลือกสำคัญของประเทศพันธมิตรทั่วโลก สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยียานพาหนะทางอากาศ หรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นต่างๆ ของเฮลิคอปเตอร์จากประเทศต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องไบค์คลับของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วโลก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ